สวัสดีแมวเหมียว แมวเหมียวใครครับ แมวเหมียวใครเนี่ยโอ้นอนตรงนี้เหรอ นอนหลับหลวงปู่มากวนหรือเปล่า ปู่มากวนหรือเปล่าครับ หลวงปู่มากวน ปู่มากวนเหรอ เรารู้จักกันไหม รู้จักอ๋อรู้จักหลวงปู่เนาะ รู้จักหลวงปู่มาคุยกับหลวงปู่ด้วยนอนอยู่ตรงนี้ นอนพักผ่อนยามบ่ายอยู่คนเดียวเหรอ อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวตรงนี้อ้า อยู่คนเดียวตรงนี้ครับ หลวงปู่ก็เดินมาเที่ยวตรงนี้เจอเหมียวอยู่นี่อู้ดูสิ อ้วนไหม อ้วนจังเลยอุ้ยตุยนุ้ยเลย อ้วนตุยนุ้ยเลย อ้วนตุยนุ้ยเลยอ้า ว้าเป็นผู้หญิงด้วยอ้า เป็นผู้หญิงด้วยอ้าเป็นผู้หญิงทำหมันหรือยัง ทำหมันหรือยัง อ้าไม่ได้ทำหมันนะ เราเป็นสาวอยู่ เราเป็นสาวอยู่ ไม่ได้ทำหมันเลยอืม แมววัด แมววัดอยู่วัด อยู่กันกี่เหมียวไม่รู้ที่วัด เมื่อวานนี้เห็นสองเหมียววันนี้เหมียวหนึ่งเป็นสามเหมียว เหมียวนี้น่าจะเป็นแม่นะนี่ เหมียวนี้เป็นแม่ เห็นเมื่อวานนี้เป็นลูก จิกกะลิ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  <laughs> นอนสบายเลย อ่า <laughs> อุ้ย <laughs> นอนสบายเลย เราอยู่ตรงกองกระดาษนี่เนาะ กองกระดาษนี่เอาลูกมาหาหลวงปู่แล้ว ลูกมาหาหลวงปู่แล้วแมววัดจะจะเชื่องอยากจะเล่นด้วย แมวนี้อยู่ที่วัดสายาพระรามหลวงปู่มา ปฏิบัติธรรมเข้ากรรมอยู่ที่นี่ครับ แมวเมียก็ อยู่ตรงนี้กันนะไม่ค่อยไปกวนใครไม่ค่อยไปสนใจใคร จะกินก็นอน เล่นตามภาษาแมวแมวเท่านั้น <laughs> ครูมาทักทายครูถ่ายรูป ถ่ายรูปให้ เอฟ ซี ดูหน่อย ไม่ต้องลงไม่ต้องลง <laughs> ไม่ต้องลงมาดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยที่ หันหน้ามาดูหน่อย หันหน้ามาดูหน่อย หันหน้าให้หลวงปู่ดูหน่อยครับหันหน้าให้เรา เอฟ ซี ดูหน่อยครับ จะไปไหนอ่ะ จะไปไหนแล้วไม่ต้องลง แมวเขา ถ้ามีคนมาเล่นด้วยเขาจะลงไปคุก คอเคลียร์ที่เท้า เล่นกับมือด้วย แล้วก็จะลงไปแสดงความรัก เขาแสดงความรักเขาจะลงไปคอเคลียร์ที่เท้า ครับ เพราะเขาเป็นแมวที่ อืมชอบ ในชาติยานเขาชอบอ้อนที่เท้า ไปคอเคลียร์ที่เท้าเพราะเขาเป็นสัตว์ที่ อืม ขี้อ้อน ขี้อ้อนแล้วก็จะไม่ เรียกว่าอะไรนะ มี มีนิสัยอ้อน <laughs> ชอบถ่อมตนชอบตนตนขอเขาบอกว่า หนูขอรับใช้อยู่เบื้องใต้เบื้องบาท <laughs> จะขอเกียรติอยู่ที่เท้าใต้ฝ่าพระบาทประมาณนี้นะ อันนี้เป็นคำที่หลวงปู่เข้าใจเองเนาะ จริงๆแล้วเป็นยังไงไม่รู้แต่ผมก็น่าคงจะประมาณนั้น เขาจะอ้อนที่เท้า เท้าแล้วก็ จะให้เราเกาหูเการูบหัวประมาณนี้นะ เขาก็ถ่ายภาพนี้ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมความรักของน้องเหมียวเด็กวัด เด็กวัดสายยาณพระราม ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทุกกันทุกคนทุกท่านสาธุ <laughs> อ้อน กิ้งเกือกกระดินอ้อนหลวงปู่ละ มีหนวดด้วย มีหนวดด้วย <laughs> อ้อนใหญ่เลย อ้อนใหญ่เลยอ้อนใหญ่เลยอ้อนใหญ่เลย <laughs> การแสดงความรัก ก็เขาก็แสดงประมาณนี้นะ นะเดี๋ยวพบกันใหม่เนาะเหมียวเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับโชคดีมีสุขทุกกันทุกคนทุกท่านสาธุ